ในโลกที่เต็มไปด้วยแฟริงพลาสติกและเทคโนโลยีซับซ้อน มีรถเพียงไม่กี่คันที่กล้าทวงคืนสิ่งสำคัญที่สุดขององค์การขับขี่ความรู้สึกดิบความงามทางกลไก และดีไซน์เหนือกาลเวลา Honda CB 400MR ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ แต่มันคือการฟื้นคืนวิญญาณของสองล้ออย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับกลับสู่ WA Auto Review ช่องที่มอบชีวิตให้กับเครื่องยนต์ด้วยความหลงใหลและความแม่นยำ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกสู่การคืนชีพของตำนานหนึ่งรุ่น นี่คือ 2026 Honda CB 400MR สีเหลืองสุดเด่นรถแนวเรโทรโมเดิร์นที่รวมความคลาสสิกกับประสิทธิภาพไว้อย่างลงตัว CB Series ของ Honda เป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลความเชื่อถือได้ และดีไซน์ที่ไม่มีวันเก่า และ CB 400MR รุ่นนี้คือการต่อยอดตำนานพร้อมเสริมความทันสมัยให้เหมาะกับยุค 2026 มาเริ่มกันที่ดีไซน์ที่โดดเด่นเป็นพิเศษด้วยสีเหลืองสดใส CB 400MR เป็นรถแนว Naked Roadster ที่ไม่ต้องพยายามให้ดูเท่เพราะมันเท่โดยธรรมชาติ ไฟหน้าทรงกลมแบบ LED ถังน้ำมันที่คมชัดพร้อมโลโก้ CB อย่างโดดเด่นและเบาะทรงเรียบคือส่วนผสมของความเรโทรที่ชัดเจน สีเหลืองนี้ไม่ใช่เหลืองธรรมดาแต่มันคือเหลืองสดแบบสปอร์ตมีความเงางามและพลังสูงเมื่อนำมาจับคู่กับเครื่องยนต์สีดำด้าน โช้คหน้าสีทองและชิ้นส่วนที่มินิมอลมันสร้างความรู้สึกเร็วและแรงแม้ตอนจอดนิ่ง ไม่ว่ามองจากมุมไหนด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านหน้า หรือด้านหลัง CB 400MR ก็มีเสน่ห์ทุกมุม twin shock ด้านหลังช่วยให้ดูย้อนยุคในขณะที่ไฟ LED และล้ออัลลอยช่วยดึงกลับสู่ความทันสมัย เครื่องยนต์เป็นแบบ 2 สูบเรียง DOHC ขนาด 399 ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังประมาณ 47 แรงม้าและแรงบิด 38 นิวตันเมตร อาจไม่ดูแรงสุดในกระดาษแต่ในการขับขี่จริงมัน ใช่ มากเร้าใจแต่ไม่ล้นเกิน เสียงเครื่องมีความกระหึ่มทุ้มและขับออกมาอย่างดุดันทุกครั้งที่เปิดคันเร่งคุณจะได้ยินจังหวะของเครื่องยนต์คู่ที่หวานละมุนตามสไตล์ Honda เครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ 6 สปีดที่เปลี่ยนได้ลื่นและฉับไวระยะเกียร์เหมาะทั้งกับการขี่ในเมือง และการเดินทางระยะไกลยิ่งไปกว่านั้นยังมีslipper clutch และ assist clutch มาช่วยลดแรงมือและให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลยิ่งขึ้น ท่านั่งของ CB 400MR เป็นแบบกลางๆเหมาะกับทุกสรีระท่านั่งตรงสบายแฮนด์กว้างพักเท้าอยู่ตรงกลางเบาะสูงประมาณ 785 มิลลิเมตร เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ ระบบกันสะเทือนประกอบด้วยโช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 41 มิลลิเมตร สีทองและโช้คหลังคู่แบบปรับ preload ได้ช่วยให้ควบคุมดีทั้งบนถนนเมืองและถนนเขา ระบบเบรกประกอบด้วยดิสหน้า 296 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์คู่ของนิสซินและดิสหลัง 240 มิลลิเมตร มาพร้อม ABS ทั้งหน้าหลังเบรกนุ่มละเอียดและมั่นใจ ล้อขนาด 17 นิ้วคู่กับยางหน้า 110 มิลลิเมตร หลัง 140 มิลลิเมตร ให้การเกาะถนนดีเยี่ยมและการควบคุมที่เฉียบคม หน้าจอแสดงผลเป็นแบบกึ่งดิจิทัลทรงกลมมีรอบเครื่องแบบเข็มและตัวเลขดิจิทัลแสดงความเร็วระดับน้ำมันเกียร์และระยะทางไม่มีจอ TFT หรือการเชื่อมต่อเรียบง่ายและใช้งานจริง ไฟหน้าและไฟส่องสว่างทั้งหมดเป็น LED ทั้งไฟหน้าไฟท้ายและไฟเลี้ยวให้การมองเห็นชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน โดยไม่เสียดีไซน์เรโทร การขับขี่จริง CB 400MR ขี่ในเมืองได้คล่องตัวน้ำหนักเบาคลัตช์เบาคันเร่งนุ่มเข้าโค้งและกลับรถในซอยแคบๆได้ไม่ยาก บนทางหลวงสามารถวิ่งได้ที่ 100-120 กิโลเมตร ชั่วโมง อย่างมั่นคงรอบเครื่องไม่สูงเสียงเครื่องยังแน่นไม่สั่น บนถนนโค้ง บอกได้คำเดียวว่าสนุก รถคันนี้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ น้ำหนักเบาพวงมาลัยนิ่ง และยางเกาะถนนดีเยี่ยมทำให้คุณอยากขี่ต่อเรื่อยๆ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 28-32 กิโลเมตร ลิตรและถังน้ำมันขนาด 15 ลิตรทำให้วิ่งได้ใกล้กว่า 400 กิโลเมตรต่อการเติม 1 ครั้ง ราคาคาดการณ์ในประเทศไทยสำหรับ Honda CB 400MR รุ่นปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 219,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสเปค ดีไซน์และความสนุกในการขับขี่ รถคันนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่รักความเรียบง่าย รักความคลาสสิก และต้องการรถที่ขี่ได้ทุกวันโดยไม่ยุ่งยาก CB 400MR คือการแสดงความเคารพต่อยุคทองของรถจักรยานยนต์ พร้อมกับวิญญาณใหม่ในยุค 2026 คุณชอบอะไรใน CB 400MR มากที่สุดดีไซน์เสียงเครื่องหรือความคลาสสิกที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดติดตาม WA Auto Review
สำหรับรีวิวรถที่คุณรักทุกวันอย่างละเอียด และจริงใจแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขี่อย่างมีสไตล์ ขี่อย่างมั่นใจ และขี่ให้หัวใจเต้นแรงครับ